แหม่มบ๊อบพาพี่โหน่งกับภรรยามา jobjab ที่จังหวัดนครนายก ที่แห่งนี้เป็นบ้านเกิดของพี่โหน่งด้วยนะคะ เราเนี่ยไปฟาร์มเมลอนกันมาแล้วอ่ะจุดหมายต่อไปก็ไปดูแลสุขภาพกันที่นี่ค่ะ สปาเกลืออยู่ในวังรีรีสอร์ทค่ะอุ้ยพอมาถึงเนี้ยเขาก็ต้อนรับดูแลอย่างอิ่มหมีพีมันอ่ะถ้าหม่ำเสร็จแล้วก็ถึงเวลาไปทำสปาเกลือกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่อู้ค่ะพานักเรียนมาส่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกลงให้เปลี่ยนชุดเสร็จสับเลยอันนี้สปาหรือจะไปเตะบอลคะ
ค่ะ
เออเหมือนเตะบอล
สปาค่ะนี่เครื่องแบบการเข้าสปาเกลือเลยค่ะ
ทำไมต้องใส่ถุงเท้า
เออ
ก็ด้านในอะค่ะบริเวณพื้นเนี่ยค่ะจะมีความร้อนเดี๋ยวเท้าเนี่ยจะร้อนมากเกินไปใช่ค่ะเพราะว่าความร้อนเนี่ยคือจะเป็นถ้ำเลยค่ะ
อ๋อกันไว้
จริงๆถ้าเราร้อนอย่างนี้ก็ตากแดดก็หมดเรื่อง
ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าตัวนี้ถ้ำของเรานะคะสร้างมาจากเกลือที่ผ่านการเผาด้วยอุณหภูมิ
เออแล้วจะมาสปาทำไม
1,200 องศานะคะทำให้เกลือเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เป็นเกลือที่บริสุทธิ์ค่ะ แล้วเราก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีด้วยค่ะ
แล้วจะหายใจออกไหมอะคะ
ว่า
หายใจออกค่ะ ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นหน่อยค่ะ
มันกลัวใช่ไหมกลัวผัวหายใจไม่ออก
ฝากด้วยนะคะ
เป็นห่วง
ได้ค่ะ
ต้องอยู่ในกี่นาทีนี่
ก็จะอยู่ประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็ออกมาดื่มน้ำจิบน้ำ
ถ้าไม่ไหวก็ออกมาแค่นั้นแหละ
ใช่ค่ะแต่ถ้าไม่ไหวรู้สึกอึดอัดนะคะ
ถ้าละ
ก็ออกมาดื่มน้ำพักสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วก็ค่อยเข้าไปใหม่ก็ได้ค่ะ
อ๋อแล้วนี่อันนี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ
สุขภาพ
ใครที่ตื่นเช้ามาแพ้อากาศเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ในเรื่องของความดันเบาหวานค่ะ แล้วก็สาวๆค่ะ เรื่องผิวพรรณจะช่วยได้มากเลยค่ะ
เมียบ่นเมียด่าทุกวันนี้ช่วยได้ไหม
อันนี้ช่วยไม่ได้ค่ะ
คนละเรื่อง
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวก็ออกมาแค่นั้นเองเอาเท่าที่เราพอไหว
แหม่มกับนกไปไหน
อ่ะมีอะไรให้เราสองคนคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมีบริการนวดเท้าให้ด้วยอะค่ะ
เข้าไปนวดกันด้วยกันในห้องเกลือเลยได้ไหมคะ
แยกกันค่ะ เดี๋ยวจะเป็นสัดส่วนไปค่ะ
มีนวดหน้าด้วยฝ่าเท้ามีไหมฮะ
นี่ค่ะนอนลงค่ะ
ภายในห้องสปาก็จะฉาบด้วยผลึกเกลือจากเกาหลีนะคะ ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ 40-45 องศาเซลเซียส ช่วยขับพิษในร่างกายได้ ลดอากาศเกิดโรคความดันภูมิแพ้หลอดลมอักเสบ อ่ะ จัดไปเลยดีไหมคะ ให้ป่าบ๊อบกับพี่โหน่งเนี่ยทำสปาเกลือกันแบบแมนแมน2 ต่อ 2ดูสิคะว่าเมื่อสามีเขาไม่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย เขาจะเมาเมียว่ายังไง
ไม่ค่อยเห็นเนาะแบบเนี้ย
เวลาห่างเมียมัน
รู้สึกเบาเหรอ
<laughs> อันนี้อารมณ์เลยฮะ
<laughs> ตอนรู้สึกห่างกับเมียเบาไหม
เบาเบาหูหน่อย
แล้วทำ โหน่งไปเจอพี่นกยังไง
เจอตอนสมัย ตอนนั้นอยู่เต้นแดนเซอร์อยู่แดนเซอร์หางเครื่องตอนนั้นเขาเรียกหางเครื่องเต้นอ่ะ
อ่า
เต้นเป็นคาบาเร่
นกเป็นแดนเซอร์
นกเป็นคาบาเร่นกเป็นคาบาเร่เล่นคาบาเร่อยู่ แล้วผมก็ออกจากวงลูกทุ่งคือออกจากวงสายยันสัญญา
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปอยู่วงเดียวกันก็เลยไปปิ๊งกันของพี่แหม่มกี่ปีแล้ว
เราแต่งงาน19แต่เราคบกัน 3 ปีก่อน มันตอนนั้นช่วงในชีวิตตอนนั้น มันแต่งหรือเลิกกับแหม่มตอนนั้น
อ๋อ
มันให้เลือก เพราะว่าผมต้องไปกลับไปต่างประเทศ
จะเลิกหรือว่าจะแต่ง
จะแต่ง
แต่เราคิดว่าแต่งเรารักเขาแล้วนี่
แบบแหม่มประมาณบางครั้งมันหาคนที่มัน100%หาแบบ
โอ้หายาก
หายากแค่แบบ80-90%ก็โอเคก็ได้พอแล้วก็แต่ง
พอแล้วพอแล้ว เอาแค่
ได้แล้ว
รู้ใจกันก็พอแล้วแค่นั้นเอง
อืม อันนี้ลุงทะเลาะกับนกบ่อยไหม
แต่ก่อนบ่อยนะพอโตขึ้นมีลูกแล้วลูกโตแล้วมันก็จะเปลี่ยนหมายความว่าแต่ก่อนเคยทะเลาะกันงอนกันนานอาทิตย์หนึ่ง2
ก็คือ
อาทิตย์ถึงจะง้อกันแต่ทีนี้พองอนกันปุ๊บ
อ่า
อย่างช่วงเช้าเรางอนกันช่วงเย็นเราง้อแล้ว ผมไม่ค่อยให้อยากให้ข้ามวันเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะความรู้สึกมันจะดีๆมันจะหายไปใช่ใช่
ไม่ดีแม่ อันนั้นเคยทะเลาะอันนี้อะไรแรงสุดอะ
แรงสุดเหรอแรงสุดก็เรื่องผู้หญิง
เหรอ
เรื่องผู้หญิงเรื่องผู้หญิงถ้ามีคนใหม่สวยกว่าพี่แหม่มเลิกไหม
No
รักเขานะ
รักแมม
ใช่ไหม
ไอ้นงอะ มันเคยมีสวยกว่าไหม
รักไม่เลิกจ้ะ
เหมือนที่เราบอกอาจจะมีคนสวยกว่า
สวยกว่าแต่ถ้าตอนนี้เราอายุ43ถ้าคนที่สวยกว่าเมียเรา
แบบคุย มีเยอะ
ผมว่าตอนนี้ในสายตาเราคือเมียเราสวยสุดแล้ว ใช่ไหมแล้วก็รู้ใจเราทุกอย่างแล้ว
เป็นเขาเรียกไปสวยจาก inner สวยสุด
อ่า คือรับเราได้ทุกอย่าง
อืมใช่
อย่างคนใหม่เข้ามาเงี้ยถ้าสมมติมีคนใหม่เข้ามาผมว่าเขาอาจจะรับเราไม่ได้ตรงมันต้องมีสักข้อหนึ่งที่เขารับเราไม่ได้แต่เมียเรารับได้ทุกข้อแล้ว
เราไม่ได้
ข้างฝั่งภรรยาก็ไม่ยอมนะคะ ระหว่างทำสปาเท้าเนี่ยก็แอบเมาส์สามีเหมือนกัน บอกเลยว่าเรื่องเนี้ยแซ่บจีนอะ
อยู่กันมา 30 ปีเมื่อกี้เห็นบอก
เนอะ ใช่ค่ะตั้งแต่30นะคะ
อยู่นานอยู่ทนหรือทนอยู่
ทนอยู่โอ้ยอยู่
ขำแม่หมอขำ <laughs> พวกเราเวลาอยู่ไม่มีสามีเราก็เมาส์สามีได้นะคะแม่หมอเมาส์ด้วยนะมีสามีป่ะ
ใช่ มีไหมคะ
มีที่ทิ้งกันแล้วค่ะ
ทิ้งทำไมเพราะว่ามันดีเกิน
นั่นไง นั่นไงใครทิ้งใคร
เขาไปมีเมียใหม่
โห
นี่แหละจุดของผู้หญิงแหละ
มีไหมมีไหม
มีเคยมี
ไปไหน
ไปบ้านผู้หญิงมั่งมั้ง
จับได้ไหม
จับได้ค่ะตามทุกวันเลยค่ะ
เหนื่อย จริงเหรอ เก่งมากเลยอ่ะแล้วรู้ไหมว่าบ้านอยู่ไหนบ้านเขาอยู่ไหน
กลางคืนก็ตาม รู้ค่ะรู้หมด
แล้วไปหาที่บ้านเลยเหรอ
<laughs>
ไปเฝ้าไหม โหเก่งมากเลยอ่ะแล้วเขารู้ไหมเขารู้ไหม
ตาม รู้ค่ะ <laughs> ถ้าบอกว่ามาทำไมกูจะมา
แล้วทำไมถึงรอ
รักเขาอะค่ะรักแบบใช่
รักเนาะรักอะไรทำให้ชอบกัน
ความน่ารักมั้งเขาเป็นคนที่น่ารัก เขาเป็นคนตลกทำให้เราแบบ
นี่คืออารมณ์แบบนี้ไหมที่บ้านก็อย่างนี้ไหม
ใช่ แบบนี้ค่ะ
กุ๊กกิ๊กลุกกิ๊กอย่างนี้เหรอจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออน่ารักดีเนาะ
ใช่ ค่ะแบบเนี้ย ตื่นมาก็หอมรักแม่นะรักเมียนะ
จริงเหรอน่ารักเนาะ
เขาบอกว่าบอกรักก่อนทุกวันว่าออกจากบ้านไม่รู้จะได้กลับเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยสวีทตั้งแต่แรกเลยไหม
ไม่ตั้งแต่ท้องชอบไปมีคนอื่นแล้วกลับมาค่ะ
อ๋อตอนรู้ตัว
ใช่
รู้สำนึกผิดแล้วและอะไรทำให้เขากลับ
ใช่ ใจเขามั้งเขาบอกว่าเขาจะกลับเองกลับเอง พอกลับมาก็โอเคค่ะดี
เป็นอีกคนหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่อีกคนนึงเลย
เปลี่ยนไปเลย
เหมือนว่าได้สามีใหม่
2 ปีที่ไป เศร้าใจไหม
เศร้าค่ะ แต่เพราะว่าเรารักเขาแล้วก็รักลูก คือเราไม่อยากให้ครอบครัวของเราที่แบบเมื่อก่อนเราไม่เคยมีอะไรแล้วแล้วณวันหนึ่งเรามีชื่อเสียงมีเงินแล้วทำไมต้องแยกกัน ทำไมเราไม่มีความสุขเหมือนที่เราแบบเมื่อก่อนเราไม่มีอะไร เราถึงแบบสู้ครูจะไม่ให้ผัวกูให้ใครอะไรเงี้ย ผัวพูดในใจนะว่าผัวของฉันฉันต้องไม่ให้ใคร
พี่ bobby มาแล้ว โอ้โห เป็นไงพี่ ได้เหงื่อไหม
รู้สึกสดชื่นนะ
หืม
ระหว่างที่ฟังภรรยากำลังเมาสามีอย่างมันแล้วก็เพลิดเพลินนั่นแน่ๆสามีเขาก็แอบย่องมาหาภรรยาอ้ายแม่ฟังใช่ไหมว่าเขาเมาตัวเองว่าอย่างไร
ถ้า bobby แบบคิดว่าพรุ่งนี้สู้ตายว้าย
เมา
ฮะ
รู้เมาฉัน
พูดอะไรมาเนี่ยฮะเนี่ยโอ้โหพี่แหม่ม
ไม่ไม่ไม่
รู้เรื่องจาก
ฮะ
พี่ bobby เยอะมากเรื่องพี่แหม่มเนี่ย
นี่ฉันเพิ่งรู้นะว่าเมียคุณกับฉันอะใช้ชีวิตเหมือนฉันมากเลย
เล่าให้ฟังนี้เหมือนกันแบบ
ถ้าอยากได้ผู้หญิงต้องสวยกว่าพี่นก
ใช่
ถ้าจะเลี้ยงกันเป็นตัวเป็นตนไม่อนุญาต
ถ้าเกิดจะมีอะไรต้องไปซื้อ
ต้องไปซื้อหากินเอง
อย่าเลี้ยงดู
อย่าเลี้ยงดู
แต่ซื้อต้องไม่ให้รู้ถ้ารู้เดี๋ยวตาย
ใช่ ก็บอกแล้วว่าซื้อได้นะอะไรได้นะไปเลยอย่าให้รู้อย่าให้รู้อย่าให้รู้
เรื่องนี้ <laughs> แต่ว่าหลังๆพี่โหน่งน่ารักแล้วเพราะว่าเงินเนี่ยไปทุ่มเทให้กับรถหมด
เขาก็ไม่ว่าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ว่าแล้ว
เขาบอกไม่ว่าถ้าทุ่มเทให้รถแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้มันไม่เห็น
พี่ bobby พูดมาคำนี้ผมชอบมากเลยคำที่พูดอะบอกว่าไปทำอะไรก็ได้นอกบ้านแต่อย่าหาเรื่องมาเข้าบ้านเฮ้ยผมชอบคำนี้นะ
ว่า อย่าเอาปัญหาเข้ามาในบ้าน
อย่าปัญหาเข้ามาในบ้านเพราะว่าปัญหา <laughs> พี่ bobby เยอะอยู่แล้ว
ถ้าผมไปไหนนะผมเล่าก็ผมเล่าให้แม่ฟัง เอาไปไหนวันนี้เจอใคร อันนี้คนนี้สวยไหมไม่สวยไม่สวยไม่สวย
เออ
แบบนี้
เห็นไหม เราเรื่องจริงครึ่งหนึ่ง
เพราะว่าถ้านักข่าวถ่ายรูปหรือขึ้นพาปารัสซี่แมมรู้แล้วไปไหนเจอ
เรื่องเท็จครึ่งหนึ่ง
ไม่กลัวไม่
ใคร
เออ
กลัว
ถึงรายงานตัวแล้ว
อ๋อรายงานตัวก่อนเลย
อะไรกันเนี่ย
เรื่องจริงครึ่งหนึ่งแล้วก็เรื่องเท็จครึ่งหนึ่ง
<laughs>